คั่วไก่
มา
ลงที่
อืมมาครับผัดกะเพราไก่ นครสวรรค์มาปึ๊บ นี่พริกกระเทียมข่า นี่ มันต้องงี้นิดนึง จัดไปครับพี่น้อง
ครับพี่
สวัสดีครับนี่ กินข้าวกันนะครับพี่
ไม่เอากลัวท้องเสีย
โอ้ไม่เสียไม่ไม่เสียโถแอมเหล้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกินมาม่าแล้ว
อัดยะ
กลัวท้องเสีย
โอ้ยไม่เสียไม่เสีย อ่ะไม่ต้องรอให้หอมเดี๋ยวเราต้องคั่วอีกนานเพราะไก่มันเหนียว นี่ใส่ไก่ลงไปเลย ไก่บ้านเนี่ยใส่ใส่ไปเลย เร่งไฟหน่อย อืมเนี่ยคั่วไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็หอม มันเคี่ยวไปนานๆเนี่ย สูตรผมนครสวรรค์ก็จะมีพริกกระเทียมพริกแห้งพริกสด แล้วก็ ข่า หอม กระเทียมตำให้ละเอียดเลย เป็นสูตรนครสวรรค์นะ จะหอมหน่อย เคี่ยวไป ไม่ต้องรอให้มัน เนี่ยสูตรผมจะใส่เอาไปคลุกเลยกับพริกแกง ผัดเผ็ดไก่บ้าน เนี่ยระหว่างรอนี่ก็เนี่ย ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ซอสฝาเขียวตาภูเขาทอง จัดไป น้ำมันหอย จัดไป ต่อด้วย ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก น้ำตาลทรายแดงเล็กน้อย แล้วก็นี่ รสดีเล็กหน่อย โอเค อืม นี่ก็ผัดเลย เคี่ยวนานๆมันจะได้แบบว่า ไม่เหนียว เคี่ยวไปเลย รอให้มัน หอมหอม ให้พริกขึ้นเครื่องแกงขึ้นเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำล้างครกน้ำล้างครกนี่สำคัญ อย่าไปทิ้งเสียดาย ใส่น้ำล้างครก แล้วทีนี้ก็เคี่ยวไปอีกพัก เคี่ยวเสร็จปุ๊บก็ ปิดไฟ แล้วก็ใส่ ใบกะเพรา สุดท้ายเลย นี่ ใส่น้ำล้างครกแล้ว ทีนี้ก็รอ สักพักสักพัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ความแรงของแก๊สนะ ไม่มีอะไรมากสูตรนครสวรรค์สูตรขี้เหล้า มาครับหลังจากเคี่ยวไปประมาณสิบนาที นี่เลยกะเพรา สุดท้ายเลยปิดท้ายเลย ปึ๊บ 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 มา อืม อืม อร่อยไหมอร่อยมันอยู่ที่รสปากนะ บางคนกินจืดกินเค็มกินรสจัดช่างแม่ง ผมกินแบบเนี้ย รสผมนครสวรรค์นี่เลย กินกับเหล้า กับแก้มวงเหล้านะ สีสันก็จะประมาณนี้หลังจากเคี่ยวไปประมาณสิบนาที อ่า จบ ตักใส่จาน กินข้าวได้มาปิดแก๊ส เรียบร้อย มา จบครับจากอ้วนนครสวรรค์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ